เฮ้ยกระสุนวิญญาณยูสเกะ จัดงาน ยอดสอนอะไร วิธีทำก็ง่ายๆครับ เราเตรียมหนังยางมาหนึ่งเส้นเป็นเส้นเล็กนะครับ เราเอาหนังยางมาเกี่ยวนิ้วก้อยไว้นะครับ จากนั้นก็กำมือครับ ล็อกหนังยางไว้ ดึงหนังยางขึ้นมาครับ อ้อมนิ้วโป้งไว้ แล้วเอามาเกี่ยวกับปลายนิ้วชี้ของเรา มีลักษณะดังนี้ วิธียิงเนี่ยเราก็จะปล่อยนิ้วก้อยของเรานะครับ มันจะกระเด็นออกไปจากปลายนิ้วชี้ครับ แบบนี้ครับ ตึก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 อ่า ภาพ slow นะครับ อ๋อสุดยอด เฮ้ย โอ้ fuck ส่วนวิญญาณแบบที่สองนะครับ เราจะเอาหนังยางมาเกี่ยวกับนิ้วโป้งไว้ จากนั้นเราก็ดึงมาเกี่ยวปลายนิ้วชี้ ลักษณะดังนี้ ดูดูดูไว้ ดูไว้ อ่า โอเค ยิงจัดเงา ยิงเออเออยิง เออ ยิงแนวทะแยง มันจัดเงา ยิงแบบลูกซองสามเส้น คลิปนี้จบไว้เท่านี้แล้วกันครับ ขอบคุณครับ Fuck off.